สบายดีพี่น้อง งานกินฟรีทีมนี้ต้องมา ไปค่ะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านซุปปานีพี่น้องเอ้ย พู้นอยู่ครัวพู้น มันบ่ได้มีทางเข้าเด้อค่ะหนูทางนั้นน่ะ โดยหากะมาฮอด สบายดีสบายดีสบายดีอาจารย์ สิเข้าไปในครัวก่อน
นั่งนั่งนั่งก็ได้นี่
โอ๊ย
มีเมนูลาบ
ฮัลโหล
ตกใจ
สบายดีจ้าแต่งตัวไม่สุภาพวันนี้
สบายดีเด้อ จ้า
ต้องชมว่าจะ
เฮ็ดหยังในนี่นะ เมนูเลือด
เมนูเลือดจ้าต้มเลือด
ดีใจที่มา ที่มาทันเวลา
มาเวลากินมีเลือดแปลงแล้วก็มีลาบแล้วก็ตำหุ่งแล้วก็ต้มเป็ด
ที่มาทันเวลา พี่เด็ก แนวเจ้ามากนี่
เนี่ยย่างให้อยู่นี่
โอ้ยแล้วอย่าง <laughs>
ได้จัดการเองย่าง
ที่แม่ใหญ่เฮ็ดแบบ
มีพิเศษอีกมีพิเศษ
แนวอ้ายมึงหมักเราอ่ะ
มีพิเศษพร้อมเด้อ
ต้องหูจักอีสาน
ถ้านั่งก็งามงาม
ว่าสิบ่มาแล้วไดเมื่อกี้น่ะตอนสิออกมาจากเรือนน่ะฝนตก
เอา
บักแรงหนึ่ง
อยู่นี่เบิร์ด
ของเฮารถแหล่มากกับตกสองสามเม็ด
จะมาอันตาก
คนที่สร้างแบบบ่ตกแหงจะถือบ่
ตากฝนมานะฮอดบันชีสว่าง
ให้เอาซุ่มให้ไอ้บอยเนี่ยไอ้บอยกับว่า
มันจั่งได้เงียบ
ตอนที่คืนนั้น ไร ไร
มาเบิร์ดเลยแหละ
เบิดแหละ
มันยังแต่ผัวเจ้า
อาหารพี่น้องอาหาร
ยังแต่ที่รักเธอนั่นแหละไม่มา เจเด้อจ้ะ
กินให้ยาย
เจเมื่อ
ไอ้เจก็มาแล้ว
บาง
เจเมื่อ เมื่อบอก
อ่า
มาแล้ว
มาแล้ววะ
เอาไว้
ไป
อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าหยังเกาะเมนูหยังเกาะนี่นะ
ป้า
เลือดแปลงเลือด
เลือดอ่า
เออเลือดแปงเลือดแปงเป็ด
แปลงเป็ด เลือดแปลงเป็ด
เลือดแปลงมานะอู
แบบในห้างกันเด้
อืม แต่เราบ่ได้กินแต่เราบ่ได้กินเลือด
เมนูเด็ด ไป ไม่ต้องกินหยังโอ้
อย่าไปอย่าไปมัน
พัด
ย
หนัก
ตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาบ่เคยกินอันนี้นะ เมนูนี้นะ
เอานางกิน
มาแม่ถ่าย
ตะกี้นั่นหมู่คุ้มให้กินหรือกินเบิ่งแล้วได้กับบ่แซ่บ
ต้องไป
หนึ่งคือบ่เคยกินแล้วก็อันต่อมาแล้วก็มาเข้าถ้ำแล้วก็บ่ได้กินเลือดแล้วก็บ่กินเลย
เออไป ไป แม่มันจะซีแบบเหม็นๆน้ำมันเจ้าชีได้ย่อไว้ตลอด
น้ำมันมันแรง
ไทยมันบ่บ่มีอันนั้นเนาะขันซามนะ
มาดูแม่แม่เป็นคนย่างอัน
ป้า
ย่างไว้ให้
คนอาจะมาย่
ย่าง ย่างให้เราคักแน่ว่าซั้นคุณแม่นะ
อย่างเจ้าโดยเฉพาะแล้วเจ้าบอกกินเจ้ากิน
โอ๊ยคิดว่าเจ้ปะว่าเขาเจ้ากินแล้วแล้วเราจั่งไปว่ะ
ขามันเด้กบปีกมันกับขากับอะไรมันขาต้อยกับกบกับปีก
<laughs> เอาออกไปเด้อเลือดตัวนี้นะ
เอาลงมาลงลงมา
อิหยังเกาะกางเกงในว่าซั้นอีเอื้อย
ของไผ่เลยดึงลงมากับส่งน้องมา
อ้อ
มันจะเป็นสัญญาดึงลงมาจะสื่อกันเอาไปพาดไปรถปูน
เอาเข้านะแม ตีวงนะแม ล้อมวงนะแม
เข้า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 หนุ่ม โอ้ยชิมกับหัวก็คือตาไพ่อย่าเรื่องมาก
มาได้
แสดงว่าเสือเพิ่น
เข้าไปเข้าไป
ไปบ่ใครเอาไปคะกล้องเขาตั้งในนี่นะ
ล้างตู้พุ่น อีกหน่อยเอาไปเมื่อน่ะ ล้างตู้นั่งเลี้ยวเขาซ้ายนะเขาตู้ซ้ายมือขวามือน่ะ
ดินอัน ดินเบียร์ตาดตาด
ขากล้องของเจ้าของมันจะทิ้งไว้ให้เพิ่นเอาไป
ตำบักหุ่ง ต้มเป็ด
ขากล้องกันไอ้
เลือดแปงเป็ด
ของโตนั่น
เลือดแปง
อันน่ะอันนั้น
เมนู
เล็กน้อยเฮ็ดอัน
เมนูยอดฮิตของลาวพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ในกระ ตารถปัจจัยแก้วขี่รถเมื่อบาดาลมาเลยเล็กน้อย
นั่นน่ะนิ้วหนีบซื่อๆแล้ว
ยังหานอนบ่ทันได้นี่เฮาเอาแต่นี่มันนี่มาใส่ของเฮา
เอานั่นแหละมันแน่นดีได้เลย
มาดาม
เออ
เข้ามา
อยากได้อันนี้แหละ
เดี๋ยวสิรีวิวให้เพิ่นเบิ่ง
อยู่ได้เฮาได้
อันนั้น อยู่อันนั้นมันสิอึดยังอยู่ติ๊กต็อก
แบบงัดๆน่ะมันบ่ดี
เลือดเลือดเด้อพี่น้องเลือดสดๆเลือดสดๆแต่ว่า
ติ๊กต็อกห้าสิบบาท สร้างติ๊กต็อก
แต่ว่าเนื้อเป็ดนะมันสุกแล้วเนาะเขาเจ้าลวกสุกแล้ว แล้วมาใส่เลือดแล้วก็ใส่เครื่องใส่หอมใส่หยัง
มันมันแบบคันหนดกับแบบนี้
เมนูยอดฮิตเด้อนี่ เขาเจ้าก็ใส่เครื่องไปใส่ตะไคร้ใส่หยัง เพื่อบ่ให้มันอันเพื่อบ่ให้มันคาวเลือดนะพี่
เออเลือดแปลง
มันได้อยู่นั่นมันแบบ เตี้ย
มันเป็นหยังมันคาวบ่
มันยังหาน็อตบ่ได้
รับประทานเด้อกำลังอันนั้นเบิ่ง
นบเลยแหละนบเลย
ไอรอนน่ะมานั่งนะเฮียงสาวเอื้อยพี่
ตัวลูกน็อตตัวนี้มันไม้แล้ว
ไอรอนนะมานั่งเฮียงสาวเอื้อยพี่ยังวะ
เอออันผู้บ่าวไผรู้สึกว่าเป็นผู้บ่าวแล้วมานั่งใกล้ผู้สาวเลยเด้อ
ใกล้ผู้สาวพี่
มาดามมึงยับเข้า
เออ
ว่าเพิ่นเขาข้องเพิ่นเฮาก็ได้ทั้งที่พอได้ติดตามช่อง
ว่ายฝากซ่องฝากหยังเลยเหรอวะ
พี่มานั่งข้างสาวเอื้อยพี่
อืม
มาดาม
จะได้ฝากช่องน้ำแร่สบายเนาะ
เออฝากเลย
ฝากช่องน้ำแร่ครับมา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 
คนสวยก็มา
วันยังวะมื้อนี้วะ
สวยนี่แหละ
วันรวมวันรวมญาติ
เด้อเปิดกล้องเลยเด้อไผสิทักทายก็ทักทายเด้อ
บัดนี้เลยบ่
เปิดกล้องแล้ว หาก็เปิดได้บ่เตี้ยเอ้ย
นาง
นะครับเปิด
อ้าว
เริ่มเปิดนะ
ไปเกียมกล้องไปซื้อว่ากันนะ
วันความดีเลยเด้อ
กินน้ำตาลแช่
เตี้ยบ้านนาเบาลอนชาแนล
สวัสดีสองเนาะ
แล้วก็สาวเอื้อยคนสวย
สวัสดีค่ะ
นี่เฮือนสุปนีพี่น้อง เวลาเจ้าภาพยัง เจ้าภาพนั้นยังย่างหวนยังบ่ได้ออกมาอยู่
เขาสามัคคี
เป็นโอกาส
อยู่เรือนนานา
มีโอกาสได้มาถ่าย
สาวสุมณีสีแก้ววันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเรียก
นี่มัน
สาวสาวเอื้อยอยากอันสาวเอื้อยอยากพ่ออันอยากให้บ่าวสมสนุกได้มานั่งทางข้างอันข้างนี้อีก
มาอยู่ได้
อืม
เพิ่นเอาอันพังเบิ่งมันนั่น คนเศร้าจริงๆอัน
ตอนนี้อาหารเรากำลัง
บ่เวลานี่นะสาวเอื้อยอยากได้ทั้งสองคนมานั่งเคียงข้าง
กำลังตั้งวงกำลังตั้งวงตอนนี้ มามาจัดกันเขาจัดกันเขา
เพื่อนเรียนหนูก็จะ
อาหารเมนูมื้อนี้โอ้หลากหลาย
ตายแล้วไหม
อืม
ต้มไก่ต้มเป็ดเลือดแปงเป็ด
เมนูยอดฮิตนะฮะเลือดแปงเป็ดนะพี่น้อง
เอาละบริตี้กระลอกกัน
ส่วนมากคนในเมืองเขาจะมากินเนาะ มากินคนบ้านนอกก็มากินกันโอ๊ยอีหนาวมึงก็จะมา ขายหน้าขายปืนจกซะก่อนตี
เพิ่นเอาติ๊บเขาเป้าบ่นี่มาทางนี่เบิ่งในเด้อลูกหลานเด้ย
จกใส่เฮ้ยจกใส่
เด้อจกจาก
สาวเอื่อยมาขายหน้าเจ้าภาพแล้วเด้อเดี๋ยวมันมันเปิดที่เขาอันบ่มีเขานี่
มีเข่า
อืม
อาหารว่าง
อาหารมากจ้าพี่น้อง
มันมาหาขายหน้าขายปืนเจ้าของบ้านนี่
ขอบใจหลายๆของหมัก
ขายหน้าขายปืนเจ้าของบ้าน
เขาสามัคคี หลังจากขึ้นจากคณะนาดำนา สาวบ้าน
หนูจะกินเลือด
จานน้อยมาอีกบ่ไม่ฟ้า มีจานน้อยอีกบ่
อีเอื้อยนี่อีเอื้อยน่ะอยู่บ่เป็นนะ
บ่ได้วางบ่วงกิน
อาการของคนน่ะแบบเจอคนที่แอบปลื้ม สาวเอื้อยปลื้มจังว่าอยู่ก็สิบ่เป็นแล้วมึงดูนี่ เออ
แบบนี้
เขาเรียกว่าบุญบุญพลานะนี่
มึนปลาร้านั่นนี่
บุญพลา
เห็นกันแต่อยู่ในจอ
เออบ่ได้พบกันพบกันแบบบังเอิญเขาเอิ้น
พอมาเห็นแล้วอยู่กับบ่เป็น
เขาเอิ้นว่าจังได
อืม
บุพเพ
บิดเบือนบิดเบือนอยู่
สันนิวาต บุญบุพเพสันนิวาต
ฉันว่า
มามามาบัดนี้
เลือดแปลง
ไม่บางบ่โอ้จับได้ระบาด
เอากิน มาได้เจ๊มาแล้ว
กินน้ำกัน
กล้องตัวปล่อยแล้วบอกหรือว่าตัวสต็อป
บอกปล่อย
ปล่อยไปเลยบอก บ่เป็นหยังสั
เอายิงยาวเลยสิ
เดี๋ยวเฮาเขาน้ำเนี่ย
ยิงยาวแบบไล่สดเลยสิ
อืมให้
แต่แต่จากนั้น
เจ้าของส่องพัดบ่ค่อยเข้าวิดีโอส่องตัวเองมันเอาแต่ตอนนั้นยังก่อนรายงานตัวตอนล่าบ่สมมุติว่านะ
โอ้ยขอตื่นเจ้าได้เจ๊
สถานการณ์
กล้องเจ้าบอสนี่โผล่มานี่
อันนี้ยายใส่อัน
เออเออ
น้องดาว
สามัคคีกินข้าวสามัคคี
กินเลือดเด้อจ้า
เลือดก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนพี่น้องเจ้าว่าสิติดเหลืองหมดจังนี่
เป็นไรเท่าเว้ย
นี่ต้องกินคู่กันจัง
สำลักบ่
เอาไปกินเดือด
แนวใด
เออ
อืมมันมีตอน
อืม
ใน
เออ
บ่ต้องเกรงใจเด้อ
มื้อนี้กล้ายังยังได้ซะเอ้ยกล้านะ
ถึงตอนสิเกรงใจแต่ว่าคนน่ะบ่ให้เกรงใจ
บ่ได้เอาสูตรมา
เอาแล้วเห็นได้เนาะบานกล้ายังยังจะมีพอมี
อันกินแต่อันนี้ก็บ่แซ่บซาเฮาค่ะต้องนี่จังซี่
จาง
ต้องกินอันกับปีกับหมักพริก
ลาบก็มีบริ
กับปีมะนาวใส่สีส้ม
แซ่บอยู่บ่คือบ่ปากบ่
ขอจานให้เท้าเอื้อยหน่อยเด้อ
จาน
จาน
เบิดแล้วจานน่ะส่งมาแน่ ไอ้บ้านเบิดบ่จานเป่าเบิดแล้ว
เท้าเอื้อยเท้านาตาลีเห็นละ
มาเด้ออันเจ้เอ้ย
บอกเป็นหยังดอกเศร้าเอื้อยกันเวลาอยากเวลาเราก็ฝากน้ำไอรอนไป
อืมแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวแต่กระดูกกับผางทำไม
ๆกินข้าวบ่ลง เจ้าเอ้ยเขิน
อืม
เคยเคย
ดามดีเด้อสาวเอื้อนสิเคินน่ะเด้อ
ถ้าเกิดบ่าวเท้าแขกก็มีนะ
เอา
อืมบ่าวเมืองน้องบุกก็มาเลยอืม
เอาไกล
อืมมันแต่ไกลได้ผู้บ่าวคนละก็ได้
เอา
แบ่งเลย
เมื่อ
ผู้อยู่หัวแถวกับโสดเด้อเด้อ
อืม
หันผู้บ่าวมูนเด้อน่ะ
อืม
นุ่มสิงอ่ะโสดโดยซอยเด้อน่ะ
สดเอาตัวคือหอยกลางคอเนี่ยสิ
บ่เคยผ่านนั่นนั่นมือยิงมาก่อนเด้อเด้อหันไหน
บอกจานนั่นส่งไป
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่บอกกินมาแม่มา
ไม่ไม่เจ
มาดำนาแรง
อย่าว่าเด้อสิติดเหลืองเลยเนาะ
นี่มาเจ๊ไปกินมาแล้วกินตอนคนทำกินมายังแล้ว
อืม
ว่าคนกระทายผ่านๆไปสินะ
ถ่ายเพื่อนๆมาถ่าย
ผู้สาวเอาไปกินเลือด
ถ่ายมูนไกลเอา
ต้มเป็ดตำมะคุงลาบเป็ด
ขนาดลาบเลือดงัวยังบ่ได้เป็นหยัง
กินข้าวเช้า
บ่ว่าเด้เนี่ยสิโดน
เลยบ่อยากกันนะปันใดสงสัยอยู่กินข้าวบางสิบโมงมันหล่นมันยังบ่นั่นธรรมดาถ้ากินข้าวแบบหิวๆนะโหจะกินแบบแซ่บอย่างขนาดเลย
แมลงลงดำแต่ว่า
อ้อมวายบาดนี้อ้อมวายกับมาบาด
แม่ใหญ่แก้วแม่ใหญ่แก้วอยู่นะ
ไว้ ผมอยู่แถวนี้
แม่เจ้าเจ้าอยู่น้ำยายเขาเอามาแรงนะ
ไว้มาจากเมืองวิลาบุรีอยู่ไหนพี่น้อง
ยายจะเท่าไหร่นะเมื่อ
ให้ลงดำน้ำกันมันจังม่วน
ขอบใจขอบใจแม่
เอาแม่ต้ม
ไว้มาแต่พูดแต่เขาบ่ได้นี่มันเป็นไว้บ้านเฮา
ต้มน้ำมาทองอันน้ำมันใช่จะเอาผู้ส่งไปผัว
วายมาจากเมืองวิลาผู้ใดนี่หนู
แบ่งเอา
อื้อหือ
ดินมาแต่แม่
กินมาทำแม่มาจนได้กระซิบ
ถามบาทจะให้ถามยาคู่แม่เฮ้ย
จะได้มีแต่กายมีแต่กายเพลงอะไร
โอ้ยกินโลน่าเฮ้ยลูกเมียเฮากับทะละกิน
เบิ่งหาจะซิน้ำเนี่ย
เพลงหมอฝ่ายขาวนี่
นี่เนาะ
นี่มาทำแม่
ให้กินอันนี้คือเบิดเป็น
แบ่ง
นั่นก็คือเพลงอันนั้นน่ะของไอ้นั่นก็แดงจิตรกรน่ะ
เอาเพลงลาวบ้านเฮานี่แหละเพลงหมอฝ่ายขาวนี่
อันนี้พี่น้อง
มาทำแม่นี่
คอยบุ
ยาวๆมีแต่กายแต่กาย
เออขอเอาเมื่อเพื่อนมันใหญ่เอาไปมาเบิดเลย
มันยัง
ให้กินน้ำก้อน
พี่น้องกินอิ่มเลยเขามาในครัวบัดนี้ขอบขอบใจเจ้าภาพที่เอิ้นขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สบายดีป่ะลูก
โดยสบายดีลูก
เอามาพี่อาร์เอาใส่หวานตู้เย็น
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับทีมเฮามันกระมวลอย่างซี่แหละพี่น้องอืม
ม่วนได้หลายคนแต่ว่า
แมน
เสียงนี่ม่วนนะเฮียวินเลยเอฟซีเขายังว่าเฮ็ดยังคือส่งสีสบายเราอะม่วนน้ำขีด
ขอบใจพี่น้องเมื่อทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมื่อคนละจะสิโหลดคลิปให้เบิ่งว่าบ้านอันนี้บ่มีสัญญาณ
โหลดโลดไปไว้